สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาชวนทุกท่านนะครับ ประดิษฐ์กระทงลอยจากใบหมากผู้หมากเมียกันนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ก็เริ่มจากการเด็ดนะครับ ใบหมากผู้หมากเมียนะครับ อาจจะเด็ดเป็นใบหรือเราเด็ดหักกิ่งนะครับ แล้วหลังจากเสร็จใบแล้วเราก็นำไปปักชำเพื่อขยายเพาะปลูกต่อไปได้นะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มเก็บดอกไม้นะครับ ที่มีในบริเวณชุมชนหรือในบริเวณบ้านของเรานะครับ ในคลิปนี้จะใช้เป็นดอกลีลาวดีแล้วก็ดอกผกากองนะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับ เราจะนำใบหมากผู้หมากเมียที่ได้นะครับ มา ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราจะมาเรียงสีนะครับ ไล่ตั้งแต่สีอ่อนไปถึงสีเข้มนะครับ จัดเป็นกลุ่มสีแยกกลุ่มไปนะครับ จากนั้นเราจะนำใบที่ได้นะมาพับ ทบครึ่งดังภาพนะครับ แล้วก็ นำมาติดบนกระทงนะครับ ให้มีความสูงจากตัวขอบทุ่นกระทงนะครับ มาประมาณ 1 นิ้วถึง 1 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ลวดงอนะครับ งอเป็นลวดตัว U นะครับ ยึดนะครับ ทุ่นกระทงที่ใช้ในครั้งนี้นะครับ จะเป็นทุ่นกระทงลอยจากหยวกกล้วยนะครับ ลวดที่นำมาใช้นี้เราจะใช้ลวด สังกะสีนะครับ ขนาดลวดเบอร์ประมาณ 20-22 นะครับ ตัดเป็นท่อนนะครับ ท่อนละประมาณ 2 นิ้วนะครับ มางอเป็นลักษณะทรงโค้งนะครับ ดังภาพนะครับ จากนั้นเราจะนำใบหมากผู้หมากเมียที่พับทบครึ่งที่ได้นะครับ มา วางยึดติดกับทุ่นกระทงนะครับ แล้วก็ใช้ลวดตัว U นะครับ ที่เรางอเตรียมไว้งอพับ แล้วก็กด ลงไปนะครับ ในวิธีการทำกระทงลอยจากใบหมากผู้หมากเมียนี้นะครับ จะเป็นรูปแบบการทำที่ไม่ค่อยซับซ้อนยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ แต่จะมีความสวยงามและโดดเด่นนะครับ ด้วยใบหมากผู้หมากเมียเองนะครับ ลักษณะโดดเด่นของใบไม้ชนิดนี้จะเป็นใบที่มีลักษณะสีสันสวยงามนะครับ แล้วก็มีความคงทนนะครับ ก็ สามารถนะครับนำมาประดิษฐ์นะครับ กระทงลอยได้อีกในลักษณะหนึ่งนะครับ เราจะ ติดกลีบมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงในชั้นที่2นี้นะครับ ก็จะให้ลดหลั่นลงมาจากชั้นแรกเล็กน้อยนะครับ เราจะติด ในลักษณะลดหลั่นแบบนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับ ชั้น2 ชั้น3 และชั้น4นะครับ ลดหลั่นลดหลั่นเรียงลงมาเรื่อยๆนะครับ ดังภาพนี้เลยนะครับ ใบเราก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับ เห็นตั้งแต่สีอ่อนมาจนถึงสีเข้มนะครับ เมื่อเราติดไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อให้กระทงที่เราทำประดิษฐ์นะครับทำได้ง่ายขึ้นนะครับ อาจจะนำมาตัดชายใบนะครับ ที่ส่วนเกินออกจากขอบกระทงนี้นะครับ ตัดทิ้งออกให้เรียบร้อยนะ เพื่อที่จะให้ง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกคล่องต่อการประดิษฐ์มากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็นำใบหมากผู้หมากเมียเช่นเคยนะครับ พับทบครึ่ง แล้วก็นำมายึดติดกับทุ่นกระทงนะครับ ด้วยลวดตัวยูเหมือนเดิมนะครับ ติดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการประดิษฐ์กระทงลอยจากใบหมากผู้หมากเมียครับ ลวดตัว U ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นลวดสังกะสีเบอร์ 20 หรือ 22 เป็นท่อนเป็นเส้นๆนะครับ หรือเป็นขดลวดขดเป็นม้วนๆก็ได้นะครับ เมื่อเราติดครบเสร็จบริเวณโค้งลงมาด้านล่างแล้วนะครับ จะได้ประมาณ 8-9 ชั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับการลดหลั่นในแต่ละชั้นนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็นำกรรไกรนะครับ ตัดชายบริเวณใบออกนะ เพื่อเก็บ รายละเอียดนะครับ ให้ กระทงลอยของเรามีความเรียบร้อยและก็สวยงามนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ เมื่อตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำดอกไม้นะครับที่ได้นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ หรือที่หาได้ตามบริเวณบ้านเรือนทั่วไปนะครับ ก็คือ มาจัดวางตกแต่งนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ จะเป็นดอกลีลาวดีกับดอกผกากรองนะครับ มาค่อยๆวางจัดเรียงไว้นะครับ ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีการประดิษฐ์กระทงลอยจาก ใบหมากผู้หมากเมียนำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ